เอายายเกดโชว์ผลงานยอดได้ยอดหมาน
เอ อ
ให้พี่น้องเบิ่งชัดก็บ่ได้เด้อพี่น้องเบิ่นหาวแห้งพุดนั่นนั่นออกแล้ว
เดี๋ยวเด้อ
บัดตอนอยู่ในทรายคือปากันนอนนิ่งอยู่เบิ่งแน่พี่น้องคุณ ได้มกบักใหญ่เลย
ปากแง่เมื่อใดเพิ่นหาว
ก็สวัสดีกันย่ำเช้าๆอีกคือเก่าครับ ทักทายสบายดีเสาร์วันที่3 มกราคมปี67พี่น้อง เปลี่ยนแนวหาอยู่หากินเด้อพี่น้องมื้อนี้ เดินทาง เลาะแถวไฮ่แถวหน้าแถวบ้านนี่ล่ะพี่น้อง เดินทางกับยายเกดอีกคือเก่าพี่น้องยายเกดมาเห็นหยังมื้อนี้
สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเกดกับพามาโสเขียดทรายเด้อจ้ะหรือว่าเขียดจะหน้าบ้านเฮาเนาะจ้ะมาลุ้นนำกันว่าสิได้มกได้ ออมบ่เด้อจ้ะตอนนี้ก็ได้หลายเติบแล้ว
เอาพี่น้องหลังจากเฮ็ดเริ่มแห้งดินเริ่มแห้งเริ่มอันนี้เฮ็ดก็เริ่มว่ายไปพี่น้องก็เปลี่ยนแนวหาอยู่หากิน ก็สิสลับสับเปลี่ยนตามวิถี การหาอยู่หากินบ้านเฮาล่ะพี่น้อง มื้อนี้ พาพี่พาน้อง หาขัวเขียดทรายพี่น้องเขียดทรายหรือว่าเขียดจะนา
แม่นี่
ได้แล้วบ่
ได้แล้วเด้
ลักษณะการหากะหาน้ำทรายอย่างสี่ล่ะพี่น้อง
เห็นบ่สองตัว
นี่เด้ มันมกโตอยู่ตามทรายนี่ เป็นเขียดจะหน้าพี่น้องนี่
หมกแสบๆเด้อใส่ผักซี่ผักตูลาว
เอายายเกดได้มาแน่แล้วเด้อพี่น้องนะ ฮะ
สิบ่เมื่อยบันไดดอกมัน
เอาหาจังสี่ละพอได้พักผ่อนไปนำ
มองนี่ก็มีเด้อละเพิ่น
พอหอดนาแรงเขียดจะหน้าเพิ่นสิมาฝังโตอยู่ตามทรายอย่างสี่ละพี่น้องนี่ ก็เขาง่ายคือกันล่ะพี่น้องกับกบแต่ว่าเพิ่นสิมัก เขาง่ายน้ำทรายเนาะ
จ้ะ
สิบ่คือกบเพิ่นเขาตามขี้ตม เอาตรงนี้สองตัวพี่น้องนั่น นี่ตัวหนึง
อย่าเด้
<laughs> เต้นเร็วเนาะ
จ้ะ
แสบคือกันเด้อพี่น้องเขียดทราย
อยู่เป็นหมองเป็นบอนคือกัน
เป็น เขาง่ายจำศีลนั่นเด้
นั่นเห็นบ่
ออกมาแล้วคอมลอมอยู่นะ
ตะปุอยู่
มันดีเด้อพี่น้องนี่ FC พี่น้องบางท่านก็สอบถามมาว่าโตมันยังหน่อยคือเอาไป อันนี้กินได้
ซ้ำนี่
ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเขียดจะหน้าเพิ่นสิบ่ใหญ่กว่านี้ดอกเบิดใหญ่เพิ่นล่ะ
เขียดทราย
สิบ่คือเขียดหม้อ
แม่นจ้ะ
นี่แม่นหยังตีงว่างั้น
เฮ้ย
นี่ว่างนี่ล่ะ
แม่น
หลังจากบ่มีเห็ดแล้วก็คนส่องป่ากับยายเกดก็สินำเสนอรูปแบบการหาอยู่หากิน
น่ะ
ตามแบบวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาที่เคยหามาล่ะพี่น้องนี่ มีตัวหนวลเนาะ
แม่นจ้ะ นั่น
นั่นเด้
อุ้ย ตะปูอยู่
เออ พากันมาเล่นทรายปานเด็กน้อยเด้อพี่น้อง พากันเล่นทรายปานเด็กน้อยมื้อนี้
อ๋อ นี่ล่ะ พักผ่อนไปนำ
เล่นได้ของกินนำเด้อพี่น้อง
แม่นจ้า หม่องเพิ่นหลายๆ ได้ หม่องเพิ่นนั่นอยู่ โอ้ย
คนถ่ายทำเนี่ยมาเห็นโตเขียด <laughs> ไหนล่ะ
นี่เด้
โอ้โห เต้นเร็วแฮงเนาะ
เร็ว เต้นแล้วก็อยู่เด้ เออ เพิ่นดักบัดนี้
เพิ่นดัก
เพิ่น
ก็บ่พันดราม่ากันเด้อพี่น้อง เป็นวิถีหาอยู่หากิน
นี่อีกตัวหนึ่ง
นั่น เป็นรูปแบบ เป็นวิถีที่บ้านเฮาเคยหาล่ะพี่น้องนี่ แถบภาคอีสาน แถบบ้านคนส่องป่าก็สิหาอยู่หากินตามฤดูกาลประมาณนี้ล่ะพี่น้อง หน้านี่ก็เป็นกบไง ขัวหอย หาเขียดทรายเนาะ
จ้า
นั่นเด่นเด้
เอ๊ะ
นี่เต้นอยู่มานี่ว่าหั่น ไปไสแล้ว มาขัวเขียดทรายนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ นั่นเด้
ได้อยู่เป็นหนองยังวะ
เออ หมกอ่อมใส่ผักชีแซ่บคือกันล่ะพี่น้อง มันดี
โอ้ ปีบ่ได้ย่างมื้อนี้
พักผ่อนขาไปนำ หาเห็ดก็หายาวคักพี่น้องปีนี้ หาจนฮอดปีใหม่
ลงเป็นหม่องตัวนี่ แม่นอยู่บ่ โอ้
แม่น เด้อ ไปแล้ว ตัวปะเก็บ อยู่เลิกเนาะ
แม่น
ก็สิพอหาแต่ยามมื้อเช้าล่ะ สายๆ มาแดด
แดดอีหลี
พอสิเบิดหนาวก็แดด แดดแฮงเด้อพี่น้อง
มือกวาดเอาก็ได้
กวาดเอาเลยบ่
กวาดเอาเลยก็ได้
โอ้ นั่น พี่น้องนะ ตุปุอยู่
ฮะ แต่ว่า โอ้ย
ไหนล่ะ โอ้
สิปั้นเขาได้บ่น้อมื้อแลง
เด่นทรายเอาแน่แหล้ว ใช่ละ
นี่เด้
โอ้ นี่ นั่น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 
นัก <laughs> ปานตะเขียด
ถืกอยู่หลายหม่องหลายหลายแต่ใด
แม่น
คือกันกับหอยกับหยังนี่ล่ะพี่น้อง หอยคือกัน หม่องเพิ่นอยู่ก็อยู่หลายหลาย บางหม่องก็บ่มี มันคักบ่ยายเกด
มันแน่นอน เขาบ่ได้ย่าง
<laughs>
ถ้าโศกเขียดเบิ่งเอาโลดเด้อพี่น้องพี่
โอ้ เป็นตามันอยู่เด้อพี่น้อง พอเรื่อย
มันละเนาะ หม่องมันมีมันก็มีเป็นหมู่อยู่
เอฟซีพี่น้องบางท่านก็บ่เคยกินว่าเอาไปเฮ็ดกินแนวใด ก็เอาไปหมกไปอ่อมใส่ผักชีลาวนี่ล่ะพี่น้อง เป็นอาหารอีสานบ้านเฮา ของกินแปลกๆ ตัวพี่น้อง ของกินอีสานนี่
นี่
นั่น อุ้ย คุก
ตัวบักเอฟเลย
เบิดใหญ่เพิ่นละนั่น นั่น เบิดใหญ่เขียดจะนาล่ะพี่น้อง รอให้เพิ่นใหญ่กว่านี้ก็คือสิบ่ได้กลัวกันดอกเด้อพี่น้อง
เห็นบ่ หม่องมันอยู่ได้นี่ได้สองเลย
เออ
หมกใส่ข้าวเบือ ผักอีตู่ โอ้ แซ่บ ยายเราเอ็ดเราเฮ็ดกิน
ใส่ผักอีตู่หอมๆ นั่น อุ้ย คุมหลุมเลยตัวนี้ เอา การหาก็หาจังซี่ล่ะพี่น้อง คอยเคลียร์ไปตามทราย
หม่องนั่น นั่น โอ้ ได้สี่แล้วได้ในนี่
เออ อันจังซี่สิหมานเร็วอยู่
แม่นจ้ะ
พอได้พักผ่อน นั่น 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 นั่น
นั่น นั่น จ้า
นั่น
จ้า
พูดคุกมุกอยู่
มือคนโศกดำแน่เด้อ
อ้าว มือคนหาอยู่หากินก็จังซี่ล่ะ
นั่น แม่นบ่ อุ้ย บ่แม่น
เล็บก็สิบ่แดงคือ
เอาเบิด
เอาเบิด เอาถอยมาใหม่ พอดีตำเมี่ยงเลยยายเกดนี่
เก็บเอาเนี่ย
เฮ็ดเมี่ยงข่าแซ่บเด้อพี่น้องนี่ หมากหลวงไส้ บ้านพี่น้องเอิ้นหมากหยังน้อนี่ ไป ย้ายลงไปลุ่มพุ้น
กินทรายคือเด็กน้อย
ทรายน้องเพิ่นอยู่เลิกเนาะ
แม่นจ้ะ
พุ้นสองโต นั่น อุ้ย คุโมะอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวตกไหม มาแตะมอบ่มี
แต่สิขวดยากแน่เด้มันเป็นทรายน้อง
แม่น
นั่นดิ
นั่น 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 นั่น
ปัดอยู่โตงามเนาะ
โคตรบ่
โคตร โคตร
เอา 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 โศกเบิ่งก่อน เป็นตาเขาทาอยู่ นั่น
เอ้ย เบิ่งแน่ ตัวอ้วนดีแฮงพี่น้องนั่น แนมมือ ไอ้ยาย แนมมือยายเกดเด้อพี่น้อง
ให้แนมเขียด
แนมเขียด
ห้ามโฟกัสมือ
มือยายเกด มือคนหาอยู่หากิน
ต้องกวาดทรายออกคักๆ นั่น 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 นี่บ่มีเดียว
ต้องกวาดลงเลิกๆ
แม่น
มา มาพี่น้อง เล่นทรายนำกันมื้อนี้
พี่
นั่น โอ้ย ยายเกดหมานแฮงบาด
ต้องโศกลงคักๆ เพราะทรายมันนองคัก
อู้
นั่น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 
เอ๊ะโลด นี่
ไหน
นี่เด้
นะ <laughs> อุ้ย มีแต่ตัวมุกๆ
มีตัวอ้วนพี่น้อง
นั่น
นั่น
อุ้ย
โอ้ เขาท่าอยู่เด้ในนี่
เขาท่า เขาท่า เอาไหม เอาดีๆ เฮา
นั่น
นะ อุ้ย มันโต
อ๋อ มีตัวอ้วนมา
โตบักเอฟเลย เอาคู่มาพี่ โอ้ย
มึงแน่พี่น้อง
น้องพุ่น พุ่น
หมานเร็วเด้อพี่น้อง คันแนวนี้
นั่นนั่นนั่น
เร็วแฮง ทันอยู่เนาะ
โตขี้ดื้อติละ
เร็วแฮง ไหน
นี่เด้
โอ้ นี่
คนละโตว่างั้นพุ่น
คนละโตเนาะ อุ้ย อ้วนดีแฮงพี่น้องพุ่น ใส่ละ
นั่นเด้
โอ้ เร็วแฮง เอา ได้แล้ว หมานเร็วอยู่ดอกแนวนี้ เอา บ่ถนัดเสียมเอามือเลยเด้อบาด
มันดินทรายมัน
มันอยู่เลิกแฮง
ทรายเลิกทีละ ก็คนสิ
นี่เด้
นั่น โอ้ สอง สอง นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ย
เอา นั่น
เข้าท่า เข้าท่า เอา จะเอามือ มื้อแลงจะติปั่นเขาได้บ่
โอ้ย ทรายนี่นี่ คักแฮง
น้องคักเนาะ
มันทรายก่อสร้างได้คนเด้นี่
นั่นนั่น เห็นบ่
เห็นล่ะ
ปูน
โอ้
ปีกายทรายบ่หลายปานนี้เด้
เขาเฮ็ดไฮ่อยู่เทิง ทรายเลยไหลลงมา
อุ้ย นี่เด้
โอ้ นี่เด้
นั่น
นั่น
โอ้ เข้าตา เกือบไปย่างหนีตัวนี้
รุ่นใหม่บางคนก็บ่ฮู้เด้อพี่น้อง วิธีหาอยู่หากินแนวนี้ เป็นวิธีดั้งเดิมที่เพิ่นหามาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์พุ้นล่ะเนาะ
แต่พ่อแต่แม่พุ้นล่ะจ้ะ ปู่ย่าตายายพุ้นล่ะ
เอฟซีพี่น้องบางคนบางท่านก็เคยหาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยพุ้น
อันได้เอฟซีลูกสาวบ่หาจักเทื่อ <laughs> บ่ว่า คนรุ่นใหม่
ตามที่ฮอดต้นยูคาพุ้นก็
สิโอกาสอยู่เนาะ
หมานหลายเติบอยู่ดอก
ย่านดันไปนำทรายอะเดินไปอยู่แล้วเด้
ไปอยู่ดอก ทรายมันเลิกแฮง พอช่วงที่ดินทรายแห้งๆ เพิ่นสิบ่อยู่เด้อพี่น้อง พู้นเพิ่นสิดันโตลงไปอยู่หม่องดินซุ่มๆ พี้ เห็นบ่พู้น
นั่งก็กินขาดแต่ได้โศกเขียด
หมานเอาโลดว่าติ
บางทีเราประมาณได้
โอ้
นั่น
โอ้ย ยายเกดเอาเสียมหน่อยให้
เสียมส่ำนั่นล่ะ
กวาดทรายบ่ได้
โอ้ มันอันสั่น โอ้ย เบิ่งแน่
โอ้
พี่
มีแต่ตัวอ้วนยายเกดได้พี่น้อง
ตัวบิ๊กๆเลยจ้า กว่ามันสิโศกง่ายเด้อ ก็สิเอาให้เสียมหน่อย
มันกวาดทรายบ่ได้
มันจอมเนาะ
นั่น
นั่น
เอามือแบกหาเอา แต่ว่าทิ่มแล้วพี่น้องมือนี่
นั่นเบิ่งแน่
นั่น อุ้ย
มุกขนาดเลย ปูน
ตัวบ่ดื้อเพิ่นก็บ่เต้นเนาะ
บ่ ไปแม่ ไปแม่ นั่นบ่ไปเด้ อันตัวดื้อไปเร็วขนาด ได้หลายอยู่ดอก
บางตัว นั่น นั่นเด้
เอาปาบแน่น่ะงามแม่ อุ้ย นี่พี่น้อง
สิพอได้กินอยู่ดอกพี่น้อง พอได้หมกอยู่ดอกคือ หลากหลายการหาอยู่หากินอยู่เด้อพี่น้องบ้านเฮาก็ได้
แม่นจ้ะ
มันก็หายังพอได้กินอยู่
มันมึนดีล่ะนี่
ได้ละ ทันอยู่วะ
ทันนี่
เร็วแฮงเนาะ
ตัวขี้ดื้อ
ตัวนี้มันคืออ้วนแท้
ตุปุอยู่ ปูน
น้ำเหลืองอุยหุยเด้อพี่น้องยามอ่อม ของกินตามฤดูกาลบ้านเฮาก็จังซี่ล่ะพี่น้อง ถ้านาสอนพัดสิบ่มันเด้
บ่ใครมีคนสอนหรอก เขาเจ้า นั่น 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 นั่น
เบิ่งแน่ตัวนี้ เบิ่งแน่พี่น้อง เอาจับยายเกด มา
พุ่น พุ่น พุ่น
อุ้ย มีตัวอ้วนเบิ่งแน่
พี่ อุ้ย อุ้ย สอง
เกือบพวกเฮาผ่านนี่นี่เนาะ
ผ่านยังวะ
นั่นเด้
อุ้ย เท่าบักเอบเลย
โอ้ย ตัวบักเอบเลยพี่น้องพุ่น
นี่จ้า ตุปุอยู่ ใช่เลยคนอ้วนเนาะ
โอ้ย เพิ่นคุ้มดุดเข้ามา
นั่น นั่น นั่น
นั่น ได้ละตัวหนึ่งยายเกด
เดี๋ยว นี่เด้ตัวหนึ่ง นี่เด้
อ๋อ นี่ตัวหนึ่ง นั่น มึงนี่พี่น้อง
พูน อุ้ย
พูน มีแต่ตัวหมกหมก เอ้ย มีแต่ตัวอ้วน
เบิ่ง หนีแม่ <laughs> บ่หนี
บ่ไป
โอ้ ได้หลายตัวได้นี่ เพิ่นอยู่ที่นั่น
พี่น้องทางนั่น นั่นเด้
อุ้ย
พี่น้องทางอื่นเพิ่นพากันหากบไง
<laughs>
คนส่องป่ากับยายเกดขวาเขียดทรายเด้อพี่น้องมื้อนี้
หาเขียดทราย เออ หาอันเขียดไงบ่
เขียดไง เขียดเข้าทราย คล้ายกับกบเข้าไงคือกันล่ะพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้เพิ่นสิอยู่ตามทราย
นั่น นั่น แม่นบ่
นั่น นั่น แม่น นั่น โอ้ เข้าท่า เข้าท่า
เข้าท่าอยู่
ฮะหน้าฤดูกาลนี่ก็สิสลับสับเปลี่ยนการหาอยู่หากินประมาณนี้ล่ะพี่น้อง อีกบ่โดนดอกเห็ดก็เกิด
แม่นคันฝนตกมาเกิดโลดเดี๋ยวนี้เห็ด เห็ดทางนี้ห้าวหาวทางอำเภอจริกจ้ะ
ถ้าฝนตกนี่บางปีเดือนไอ้กุมภาเนาะ
ปีกายปีนั้น12กุมภาที่เฮาเก็บเห็ดเสยอยู่นี่ก็จะอยู่ไว้แถวนี้
ใช่ละยายเกด
นี่เด้
อุ้ยบักแน่มีตัวหมกๆพี่น้อง
โอ้
แน่แน่แน่
มาลง
เอาไป
ย่องบ่ได้
เอ้านั่นเบิ่งแน่
โอ้
เอามือกวาดเอากระไดพี่น้อง
เอากวาดกวาด
บ่ใส่เสียมแล้วป่านี่ฮะ FC สิงงไหนพวกเฒ่าสองเฒ่าพากันเฮ็ดหยังเนาะสิว่าล่ะ <laughs> เบิ่งแน่พี่น้อง การหาอยู่หากินบ้านเฮาเอ้าบ่ได้เบิ่งกล้องนั่งดีๆเด้อยายเกดเอ้ย <laughs> ตาแนมเขียดได้อบาดนี่นั่นเด้
เอ้ย
นั่น
โอ้ยขอกระไดคือกัน
เอ้า
เอามา
เอ้า
เข้าทาเนาะมันไส้มันหลายมันเลยกวาดขึ้น
วัดถิ่มหลายอยู่ดอก
นั่นละค่อยปีหน้าเพิ่นมีใหม่อีก
บ่ดับดอกเขียดจะนานเพิ่นย่ำเพิ่นไข่นี่บ่มีไผกินไข่เพิ่นบ่มีไผกินหวกใส่ล่ะอู้งามแฮงเนาะตัวอ้วนดีแฮงเนี่ยพี่น้องแป๊บเดียวได้หมกบางใหญ่แล้วเด้อพุ่น
หมกใหญ่แล้ว
เอ้าบ่เห็นชัดปานใดพี่น้องข้าผ่าด่างเขียว เดี๋ยวตอนสรุปคลิปยอดใดยอดมานพุ่นละสิเปิดถุงด่างออกพี่น้อง ถ้าบ่เปิดเอ้ยถ้าบ่ปิดไว้บ่ได้พี่น้องเต้นนี้เบิดเต้นเก่งแฮง
เอาพ่อใหญ่เหลี่ยมสิเห็นบ่
นี่เด้เห็นแล้วนี่เด้นั่นสังเกตง่าย
เพิ่นจะเอาหนาขึ้นก่อนเนาะ
ไหนล่ะโอ้นั่นเด้
เด้ผู้
ตัวอ้วนดีแห้งพออีกบ่
สอง
สองคนตัวนั้น
สองจ้าสอง
แห้งขวดไปเลิกแห้งพอเนาะ
แม่น
เอ้าบ่ได้ไปใส่ดอกพี่น้องมื้อนี้
มึงเนี่ย
นั่นเบิ่งเนี่ย
พูดมึงเอฟเลยค่ะ
เอาหมองเดียวนี่ก็สิได้มกเลยล่ะมื้อนี้ฮะพากันได้ของเล่นใหม่แล้วเด้อพี่น้องว่านี่นั่น
เว้ยตัวนี้มันอยู่เทิงตัวบ่ใหญ่อยู่เทิงดินทราย
เพิ่นอยู่เลิกแต่ว่ามีแต่ตัวอ้วนๆเนาะ
แม่นจ้ะ
นั่นเด้อุ้มลุ้มอยู่นั่นเบิ่งแน่เอ้ย พี่น้องท่านใดบ่ทันเคยหากะลองไปหาเบิ่งเด้อพี่น้อง เป็นอีกวิธีการหาอยู่หากิน
บ่มีไว้นี่ สามผุน
ใส่ละยายเกด
นี่เด้ หนึ่ง สอง พี่ นั่น นั่น
โอ้
สาม
สาม มีแต่ตัวอ้วนพี่น้องเบิ่งแน่
ปูนใส่จ้ะ
โอ้ ใหญ่เลยเราปีงเด้
บ่แม่นใหญ่แล้วหมกใส่
ฝังโตลงเลิกคักเนาะ
เลิกอีหลี
เป็น 20 กว่าเซนพุ้นเด้อพี่น้อง พุ้นฝังโตลงไปใต้ทราย นี่แถวหน้าทรายนี่บ่มี ยกเว้นหม่องใดเป็นทรายไอ้บ่หนา
แม่นจ้ะ
ถ้าหม่องใดเป็นทรายหนาๆนี่เพิ่นสิฝังลงไปประมาณ 25 เซนพุ้นล่ะ เอา ก็เบิดใหญ่เขียดจะหน้าแล้วนะ
พู้น
เอาคือ
สีล่ะ
พอเป็นตะมันอยู่เด้อพี่น้อง
อย่าโฟกัสมือข่อยเด้อ <laughs> ดำแมง
มือจกโกนเมื่อวานที่นั่น จกโกนน้อยเดียว สูบเป็นแต่ละโตเบิ่งแน่
พู้น
เอ้า พากันหาเนื้อที่บ่หลายเด้อพี่น้อง กระเป๋าตังค์มานี่นี่ ได้เป็นหมกบางใหญ่แล้ว พอเอา พอเอาไปตะมันเนาะยายเกด
ตะมันยังวะ
ฮะ บรรยากาศท้องทุ่งหาอยู่หากินฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้ บ่ว่าสิปีใหม่ปีเก่าล่ะพี่น้อง การดำเนินชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป ตามความรู้ความสามารถไผมัน ตามวิถีหาอยู่หากินไผมันล่ะพี่น้อง อุ้ย อ้วนดีแฮง พูน เอ้ย อ้วนดีแฮง
อ้วนยังวะ
แต่ละโตเนาะ
แต่ละโตเด้อจ้า
เอาใส่ละ โอ้ย มี เบิ่งแน่พี่น้อง อ้วนแฮง ไลฟ์สดให้พี่น้องรับชมเมื่อกี้ก็เน็ตหลุดซ้ำ ใส่ละ
เด้
โอ้ นั่น
พูน
โตคุกมุกเลย เอา เข้าท่าแฮง ว่าอยากให้พี่ให้น้องรับชมแบบสดๆ กะ สัญญาณบ่ดีพี่น้อง หลุดไป ไลฟ์อีกก็บ่ได้ซ้ำบาดนี้
เน็ตบ่ดีเนาะ มันจะพูดมันไลฟ์ได้เนาะ
บางพื้นที่มันก็เป็นพื้นที่อับสัญญาณ เอา หมานอยู่พี่น้องมื้อนี้
มาคราวเดียวเด้อ
หมานแต่เช้าเด้มื้อนี้
แม่นจ้ะ
2 โมงตอนนี้ได้หมกบักใหญ่นั่น
ถอย
แดดแจ่มเลยยายเกด
แดดแจ่มได้แล้ว ข่อยก็อยากเมืออยู่ ข่อยก็คือหาวแท้
<laughs> มันคือมันแท้
โทรไปใส่ข่อยก็พอนี่แล้ว
อ๋อ เพิ่นบ่อยากเมือเลยเด้อพี่น้อง กลัวไปทางใดก็มีแต่โตหมกๆ เนาะ
แม่นจ้ะ
ได้หลายคักพี่น้อง พากันหาอยู่ประมาณชั่วโมงเศษๆ เกือบ2 ชั่วโมงนี่ล่ะ
เดี๋ยวไปฮอดนี่ข่อยก็เซาดอก มีธุระอยู่มื้อนี้
ต้องไปธุระนำ ก็ถือว่าหมานเร็วอยู่พี่น้องมื้อนี้
แม่นจ้ะ
เป็นอีกหนึ่งวิธีการหาอยู่หากินบ้านเฮาพี่น้อง พี่น้อง สำหรับคลิปบรรยากาศการหาอยู่หากิน เลาะท่งไฮ่ท่งนา หาขัวเขียดทรายมื้อนี้ก็คือสิแม่นพอไว้ส่ำนี้เนาะยายเกด
จ้า
ถือว่าหมานแล้วล่ะ หมานหลายเติบเด้อพี่น้อง พากันหาประมาณชั่วโมงเศษๆ เกือบ2 ชั่วโมงนี่ล่ะ
เป็นโลอยู่
ได้เป็นโลเนาะ
จ้า
ถือว่ามีอยู่นี่ การหาเขียดทรายก็คือเขียดจะนานี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นฝังโตตามทราย พอหน้าแล้งเพิ่นสิฝังโตตามทราย ฝังโตจนพุ้นล่ะพี่น้อง ฝนมาเพิ่นค่อยสิออกไปฮ้องไปวางไข่ ทางบ้านคนส่องป่าก็เลยเอิ้นว่าเขียดทราย จริงๆ ก็คือเขียดจะนานี่ล่ะพี่น้อง ไปเบิ่งยอดได้ยอดหมานก่อนเดินทางกลับบ้านพี่น้องบ้านนี้ นั่งเคลียร์เล่นก็ยังพ้อ
นั่งเคลียร์เล่นยังพ้อ
<laughs> เอายายเกดโชว์ผลงาน ยอดได้ยอดหมาน
เดี๋ยวเด้อ
พี่น้องเบิ่งชัดก็บ่ได้เด้อพี่น้อง เพิ่นหาวแฮงพุ้นนั่นนั่นออกแล้ว บัดตอนอยู่ในทรายคือพากันนอนนิ่งอยู่ เบิ่งแน่พี่น้องพุ้น ได้หมกบักใหญ่เลย
ปากแห้งบ่ได้เพิ่นหาว
เอายอดได้ยอดหมานก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง เป็นอีกวิธีการหาอยู่หากินอีสานบ้านเฮา แถบบ้านคนส่องป่าก็สิหากินในรูปแบบนี้ล่ะพี่น้อง หน้าแล้ง สลับสับเปลี่ยนกับขัวหอยไง หากบไง ใส่ตุ่มปูตุ่มปลาไปสั่นล่ะพี่น้อง เอาปิดใส่ยายเกด เพิ่นหาวแฮง เอาพี่น้อง สำหรับคลิปผลงานการเล่นทรายมื้อนี้ก็หมานอยู่เนาะยายเกด
หมานอยู่จ้ะ หมานได้เป็นโลอยู่จ้ะ
เล่นทรายปานเด็กน้อย แต่ว่าเล่นแล้วได้แนวกินเมือกินพร้อมเด้อพี่น้องมื้อนี้ เป็นอีกวิธีการหาอยู่หากินบ้านเฮาล่ะพี่น้อง ก็ถือว่าหมานแต่เช้าอยู่มื้อนี้ หาชั่วโมงกว่าเนาะ
แม่นจ้ะ
ประมาณชั่วโมงเศษๆ พี่น้อง ก็ยังพอหาได้กินอยู่พี่น้อง ยังอุดมสมบูรณ์พอได้อยู่ได้กินอยู่ ก็คอยรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มื้อใหม่ละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กลับบ้านก่อนพี่น้อง ลุ้นนำกันมื้ออื่นว่าสิหาอยู่หากินแนวใด ส่วนเห็ดบ่มีแล้วล่ะเนาะ
เบิดแล้วจ้ะ เห็ดเบิดแล้วเด้อจ้ะ ทิ้งท้ายฤดูกาลไปแล้วจ้ะ
ชนปีใหม่พอดีพี่น้อง เห็ด หลังจากนี้ก็พุ้นล่ะพี่น้อง รอฝนมาใหม่ ต้นพฤษภา ถ้าฝนมาเร็วก็ได้เก็บเร็วอยู่พี่น้อง ประมาณกุมภา เมษาก็ได้เก็บแล้วล่ะ ก็คอยรอลุ้นนำคนส่องป่ากับยายเกด ในช่วงหน้าแล้งก็สิพ้อคนส่องป่ากับยายเกดในรูปแบบหาอยู่หากินประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ก็จังใดก็คอยซอยเป็นแรงใจในเด้อพี่น้อง กลับบ้านก่อนพี่น้องบาดนี้ ลุ้นนำกันมื้ออื่น อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนพี่น้อง ปีใหม่นี่ ก็ขอให้ เอฟซีพี่น้องเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน การเดินทางไปไสก็ให้ราบรื่นพี่น้อง สวัสดีทุกคนทุกท่านพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ